นี่กูพากเองนี่มึงถ่าย จะพากด้วย ถ่ายมาก่อนจะรู้ที่ไหนครับ
เออเนี่ยถ่ายแล้ว
นี่ครับ คือการล่าพายุ
งานเนี่ย
ฮะ นี่คนงาน
งานเหรอ โอ้ย
นี่คือนักล่าพายุนะครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรา โดยแบงค์โต้ครับนักล่าพายุ ครับ ตัวเต็มที่ครับ เราลูกที่หนึ่งครับเราลูกที่หนึ่งลงแล้ว ขอจบทางแค่นี้ก่อนนะ บันทึกตัวไหนอ่ะ